ร้อยตำรวจเอกเฉลิมอยู่บำรุงรองนายกรัฐมนตรีกล่าวถึงกรณีที่คณะกรรมการการเลือกตั้งหรือว่ากกต.มีมติเอกฉันท์ห้าต่อศูนย์ให้ใบเหลืองพันตำรวจเอกสามารถม่วงสิริสสกรุงเทพมหานครเขต ยี่สิบแปด พรรคประชาธิปัตย์ว่าส่วนตัวรู้สึกดีใจเพราะว่าการเลือกตั้งใหญ่เมื่อวันที่สามกรกฎาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ เห็นชัดว่าตำรวจวางตัวไม่เป็นกลางมีการขนคนมาลงคะแนนแล้วก็ข่มขู่ผู้ใช้สิทธิ์เลือกตั้งซึ่งเรื่องนี้ผู้ร้องไม่ใช่ตนเองแต่ว่าเป็นประชาชนที่ต้องการรักษาความเป็นธรรมทั้งนี้ต้องรอขั้นตอนของกกต.อีกสองสัปดาห์ในการส่งเรื่องให้ศาลฎีกาแผนกคดีเลือกตั้งซึ่งก็จะมีการรอดูว่าศาลมีคำพิพากษาออกมาอย่างไรทั้งนี้หากว่ามีการเลือกตั้งซ่อม ในฐานะที่ดูแลพื้นที่ฝั่งธนบุรีก็พร้อมที่จะช่วยรณรงค์หาเสียงส่วนการส่งคนลงสมัครรับเลือกตั้งก็ขึ้นอยู่กับการตัดสินใจของกรรมการบริหารพรรคแต่ว่าทางด้านของส่วนตัวเองนะคะก็อยากให้นายวันอยู่บำรุงอดีตผู้สมัครสสพรรคเพื่อไทยบุตรชายซึ่งเคยลงสมัครเลือกตั้งในพื้นที่ดังกล่าวพิสูจน์ตัวเองอีกครั้ง
มีให้เบิกก็พอแล้ว
ก็เดิมลูกชายผมลงนะแพ้ไปพันหนึ่ง แล้วตอนเนี้ยโซนฝั่งธน พรรคมอบหมายผมเป็นประธาน ดูพื้นที่แต่ผมก็ตัดสินใจโดยลำพังไม่ได้ แต่ใจผมเนี่ย ก็อยากให้ วันเขาพิสูจน์อีกครั้งหนึ่ง ก็จะเสนอทางพรรค ส่วนคณะกรรมการบริหารพรรค พิจารณาอย่างไรก็อยู่ที่คณะกรรมการบริหารพรรค เราไม่สามารถไปต่อรองได้ เพราะระบบพรรคเนี่ย มันเหนือตัวบุคคล
รองนายกรัฐมนตรียังได้กล่าวถึงกรณีที่คณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติหรือว่าปปช.ชี้มูลความผิดการซื้อขายที่กรณีที่ธรณีสงฆ์ในคดีสนามกอล์ฟอัลไพน์โดยระบุว่านายยงยุทธวิชัยดิษฐรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยมีความผิดตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา หนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ด ขณะที่ดำรงตำแหน่งรักษาการปลัดกระทรวงมหาดไทยว่าจะไม่มีผลกระทบกับพรรคเพื่อไทยเพราะว่าเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นในอดีตขณะเดียวกันก็ยังมีขั้นตอนทางกฎหมายที่ปปช.จะต้องส่งเรื่องให้อัยการสูงสุดจึงต้องรอดูความเห็นของอัยการว่าจะสั่งฟ้องหรือไม่ค่ะ